ดวงการงานในเดือนมีนาคม 2569 ดวงการงานดีเด่นมีอันดับดังนี้ครับ อันดับ 1 คนเกิดวันพฤหัสบดี ความสำเร็จจากบารมีและสติปัญญา ดาวพฤหัสบดีทำมุมส่งเสริมกับดวงเมือง และพลังของปีม้าไฟทำให้คุณได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่มากเป็นพิเศษ อันดับ 2 คนเกิดวันอาทิตย์ ดาวรุ่งดวงใหม่ ขยับขยาย ก้าวกระโดด พลังธาตุไฟของคุณส่งเสริมกับปีมะเมียแบบเต็มๆ ทำให้มีความมั่นใจสูง และหยิบจับอะไรก็เป็นที่สนใจ อันดับ 3 คนเกิดวันอังคาร นักสู้ผู้ชนะ ปิดดีลได้ดั่งใจ เป็นเดือนที่คุณมีพลังล้นเหลือ งานที่เคยติดขัดหรือคาราคาซัง จะถูกสะสางจนจบ สรุป ในเดือนมีนาคมนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดี วันอาทิตย์ และวันอังคาร คือกลุ่มที่การงานมีความก้าวหน้าที่สุดครับ